คุณผู้ชมคะเวลาที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ภาพที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคยก็จะได้เห็นภาพของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุ แต่ที่จริงมีอีกหนึ่งทีมปฏิบัติการนะคะหรือว่าทีมตอบโต้เหตุฉุกเฉินที่ได้รับการฝึกฝนให้เป็นผู้เชี่ยวชาญในการแก้ไขปัญหาณที่เกิดเหตุอย่างทันท่วงทีค่ะก่อนหน้านี้โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ซ้อมแผนการหนีภัยเรื่องของเพลิงไหม้นะคะและได้เห็นปฏิบัติการของผู้เชี่ยวชาญเพื่อที่จะตอบโต้เหตุฉุกเฉินด้วยคุณอุรชัยสอนแก้วติดตามปฏิบัติการการซ้อมเพื่อทำงานของเจ้าหน้าที่ชุดนี้ในวันนั้นด้วยค่ะ
การตอบสนองสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อพาผู้ป่วยออกจากอาคาร แสดงให้เห็นการทำงานแข่งกับเวลาและความปลอดภัยของทีมตอบโต้เหตุฉุกเฉินหรือ อี อาร์ ที ที่จัดตั้งขึ้นคล้ายทีมกู้ภัยเฉพาะกิจ
เตรียมตัวยกหนึ่งสองสาม
ปฏิบัติการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยและควบคุมสถานการณ์เป็นไปตามลำดับที่วางแผนไว้แม้เหตุการณ์ไฟไหม้ในโรงพยาบาลหัวหินเมื่อวันเสาร์เป็นเพียงการจำลองสถานการณ์เท่านั้น
เอ่อเท่าที่ดูเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาเราเคยซ้อมกันมาหลายรอบแล้วนะคะเราเคยฝึก อี อาร์ ที กันมาเจ็ดครั้งแล้วอะค่ะก็เราก็ซ้อมย้ายตั้งแต่ชั้นบนลงมาถึงชั้นล่างคิดว่าปัญหาพวกนี้มันแก้ได้ด้วยการฝึกฝนค่ะ
โรงพยาบาลหัวหินจำลองสถานการณ์ไฟไหม้ที่ชั้นสอง เจ้าหน้าที่ต้องประเมินสถานการณ์ว่าเส้นทางออกจากอาคารถูกขวางด้วยไฟที่กำลังลุกลามหรือไม่ การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่เคลื่อนไหวไม่ได้ลงจากอาคารผ่านรอกหนีไฟจึงเป็นทางเลือกที่เจ้าหน้าที่ อี อาร์ ที ต้องเตรียมแผนและซ้อมจนชำนาญเพราะการเคลื่อนย้ายมีความเสี่ยง
การลำเลียงผู้ป่วยลงไปข้างล่างด้วยวิธีนี้จะต้องมีการเตรียมความพร้อมความปลอดภัยให้กับผู้ป่วยก่อนนะครับเพราะว่าผู้ป่วยที่ลงด้วยวิธีนี้ส่วนมากแล้วจะไม่มีสติไม่มีการรับรู้หรือว่าเคลื่อนไหวร่างกายไม่ได้ครับวิธีการเหล่านี้เป็นการทำเพื่อความปลอดภัยครับ
อาสาสมัครที่รับบทเป็นผู้ป่วยและถูกเคลื่อนย้ายผ่านรอกหนีไฟถูกเตรียมไว้ สิบ คน ทีมตอบโต้สถานการณ์ฉุกเฉินหรือ อี อาร์ ที ต้องเตรียมความพร้อมให้ผู้ป่วยแต่ละคนด้วยการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและตรวจความพร้อมอุปกรณ์รักษาความปลอดภัย เจ้าหน้าที่ อี อาร์ ที บนอาคารสื่อสารกับทีมภาคพื้นดินแจ้งรายละเอียดผู้ป่วยเตรียมเคลื่อนย้าย รอกหนีไฟจะไหลตามรอบเฟือง ร่างของผู้ป่วยลดระดับลงเป็นจังหวะ เมื่อถึงพื้นทีมภาคพื้นดินจึงนำตัวไปปฐมพยาบาลในจุดที่เตรียมไว้
ถ้าเกิดในกรณีที่ใช้ผ้าปูเตียงไม่ได้เนี่ยรอกหนีไฟจะเป็นสิ่งสำคัญในการ ช่วยเคลื่อนย้ายนะครับ ปัญหาตอนนี้ ซึ่งเราพบปัญหามากที่สุดตอนนี้คือจำนวนรอกที่น้อย ไม่เพียงพอต่อการติดประจำตึกเพราะตึกมีสี่ด้านนะครับการลงเราไม่รู้ว่าไฟไหม้จุดไหนสี่ด้านนี้เราจะติดตั้งแต่ชั้นสามขึ้นไปต้องมีรอกหนึ่งตัว
การซ้อมครั้งนี้มีผู้เชี่ยวชาญด้านป้องกันอัคคีภัยจากชาติใน Asean ร่วมแลกเปลี่ยนความรู้
Country which together uh, Thailand is uh, more benefit is uh, for community
แซมโซมาริฟบินไซบานี
when the help each other
ผู้กำกับ อาวุโสประจำกรมป้องกันอัคคี ภัยมาเลเซีย
and for rescue each other
เปิดเผยระหว่างร่วมสังเกตการณ์ว่าการเข้าถึงที่เกิดเหตุ
for save from the evacuate
ช่วยเหลือผู้ คนในพื้นที่เสี่ยง
a standard of procedure
หรือการ รับมืออัคคีภัยในประเทศไทยไม่ต่างจากมาเลเซียมากนัก
when the save uh, the what they call from uh, disaster.
เขาเชื่อว่าการแลกเปลี่ยนความรู้และทักษะ จะส่งผลดีต่อประชาชนทั้งสองประเทศ เช่นเดียวกับประธานสมาพันธ์การช่วยชีวิต ดับเพลิงและกู้ภัยแห่งเอเชีย ที่เชื่อว่าอาคารขนาดใหญ่หลายแห่ง ควรฝึกทีมตอบโต้สถานการณ์ฉุกเฉิน เพราะเป็นทีมช่วยเหลือที่ประจำการหรือทำงานในอาคาร และสามารถเข้าถึงจุดเกิดเหตุได้เร็วที่สุด
แต่นี่ก็คือ ในโรงพยาบาลคนที่อยู่ในโรงพยาบาลที่เห็นเหตุคือคนที่จะต้องตอบสนองก่อนเราฝึกคนเหล่านี้นะครับนั่นก็คือหน้าที่ของเราดังนั้นถ้าถามว่าอุปสรรคตรงนี้มีอะไรบ้างมีก็คือความไม่เข้าใจของหนึ่งตั้งแต่ตัวองค์กรเองตัวหน่วยงานเองไม่เข้าใจว่า คนเหล่านี้สำคัญ
การซ้อมกู้ภัยครั้งนี้ ทีม อี อาร์ ที สามารถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยลงจากอาคารภายในเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้น โดยเฉพาะการเคลื่อนย้ายผ่านรอกหนีไฟ
แขนฟรีไหม
ที่ต้องใช้เวลาเตรียมความปลอดภัยให้ผู้ป่วย
หน้าความดัน
กลับทำได้อย่างรวดเร็ว นี่อาจสะท้อนความสำคัญของทีมตอบโต้เหตุฉุกเฉิน หรือ อี อาร์ ที ที่ได้รับการฝึกฝนจนเชี่ยวชาญ วุฒิชัยสอนแก้ว ไทย พี บี เอส รายงาน